ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังมีทั้งข่าวด่วนซึ่งเป็นข่าวดีนะครับจึงรีบแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเพราะล่าสุดเมื่อสักครู่นะครับคุณรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับได้ให้ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการรับเงินเยียวยาของกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ลงทะเบียนไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้กลุ่มที่ประกอบอาชีพก่อสร้างรับจ้างก่อสร้างต่างๆเนี่ยนะครับถูกตัดสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติว่าจะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทอย่างแน่นอนแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณรวรนบอกแบบนี้นะครับว่ากลุ่มก่อสร้างนั้นก็จะมาในเคสเดียวกับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาหากว่าท่านมีหลักฐานฟังดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหรือว่าหลักฐานทางเอกสารต่างๆว่าบริษัทนายจ้างของท่านเนี่ยนะครับปิดกิจการ หรืองานของท่านถูกสั่งพักไม่ได้ทำงานในช่วงโควิด -19 ระบาดนะครับสามารถยื่นหลักฐานทั้งที่เป็นภาพถ่ายหลักฐานเอกสารต่างๆนะครับ เข้าสู่ระบบการพิจารณาในวันจันทร์ที่ 20 นี้ หรือที่หลายคนเรียกว่าเป็นระบบอุทธรณ์ก็ดีหรือเป็นระบบทบทวนสิทธิ์ก็ดีฟังดีๆนะครับ 20 เมษายนนี้ตั้งแต่ 6 โมงเช้ากลุ่มอาชีพก่อสร้างรวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาที่มีหลักฐานว่าตัวเองได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ไม่ว่าจะถูกสั่งให้ พักงานถูกเลิกกิจการบริษัทปิดตัวสามารถยื่นหลักฐานขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปว่า กลุ่มอาชีพก่อสร้างที่ถามกันเข้ามาโครมโครมโครมก่อนหน้านี้แล้วผมเคยบอกกับคุณผู้ชมแล้วไงว่าต้องช่วยกันพูด ต้องช่วยกันนำเสนอต้องช่วยกันพูดต้องช่วยกันนำเสนอต้องช่วยกันตีแผ่ พูดกับผมนี่แหละตีแผ่ผ่านผมนี่แหละเพราะด้านหนึ่งคนก็ดูเยอะหรือจะเป็นเพจต่างๆที่มีคนติดตามเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นของคุณอนุวัฒน์จัดให้ใช่ไหมครับจากช่อง 7หรือเพจที่คอยรับเรื่องจากคุณผู้ชมทั้งหลายเนี่ยพูดบ่อยๆและผมบอกตลอดนะครับว่ารัฐบาลเขาฟัง <coughs> พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับจะดีจะร้ายในสายตาคุณผู้ชมยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะครับแกเป็นคนฟังนะครับ ถ้าพูดอะไรไปเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับฟังแล้วนะครับสำหรับกลุ่มพี่น้องก่อสร้างก็คือว่า จะให้ยื่นเอกสารหลักฐานรูปภาพภาพถ่ายในการอุทธรณ์ก็ดีหรือในการทบทวนสิทธิ์ก็ดีย้ำนะครับวันที่ 20 เมษายนนี้หรือว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปย้ำกลุ่มอาชีพก่อสร้างท่านได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้ ท่านได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงครับถ้าคุณผู้ชมย้อนไปดูผมตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยถ้าคุณผู้ชมจำได้ผมถึงบอกไงครับว่าต้องช่วยกันพูดบ่อยๆต้องช่วยกันตีแผ่นำเสนอใช้คำพูดคำจาที่มีเหตุและผลเพราะเรายืนหยัดมาโดยตลอดว่ามันไม่มีอาชีพไหนหรอกที่ไม่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ในครั้งนี้นะครับและครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเราพูดแบบนี้ตั้งแต่กลุ่มนักเรียนนักศึกษารัฐบาลฟัง มาจนถึงกลุ่มก่อสร้างรัฐบาลก็ฟังมาสิครับอาชีพอะไรอีกอาชีพ อะไรอีกอะ อาชีพโปรแกรมเมอร์เหรอ อาชีพโปรแกรมเมอร์ก็สุดแท้แต่นะครับเราก็ต้องมาสื่อสารก็ต้องมาคุยกันแล้วก็ตีแผ่ออกไปให้ได้มากๆเข้านะครับมันถึงจะเสียงมันถึงจะก้องดังกังวานไปถึงผู้ที่มีอำนาจในการพิจารณาเรื่องนี้นะฮะก็ฝากบอกต่อกันหน่อยละกันหรือจะแชร์ก็ได้นะครับก็สุดแท้แต่คุณผู้ชมแชร์ไปยังกลุ่มพี่น้องที่ประกอบอาชีพก่อสร้าง ว่าเขาเปลี่ยนแล้วนะเนี่ยล่าสุดเลยข่าวมาเมื่อสักครู่ไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเขาเปลี่ยนแล้วว่าอาชีพก่อสร้างถ้ามีหลักฐาน ว่าท่านได้รับผลกระทบอย่างไร บริษัทนายจ้างปิดกิจการหรือสั่งพักงานท่านหรือท่านไม่มีงานทำเลยในช่วงนี้เนี่ยได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง ท่านส่งไปในวันจันทร์นี้นะฮะที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันมันจะมีปุ่มอุทธรณ์หรืออาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นปุ่มทบทวนสิทธิ์เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าตอน 6 โมงเช้าเนี่ยของวันที่ 20เนี่ยนะครับเขาจะใช้ชื่อว่าอะไร นะ เอาหลักก่อนคนที่ถูกตัดในเรื่องของอาชีพไปก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้ก็แจ้งเพิ่มเติมอีกเรื่องนึงสำหรับกลุ่มอาชีพเกษตรกรมีอย่างนี้ด้วยนะ กลุ่มที่ทำอาชีพเกษตรกรจริงๆอ่ะหมายถึงทำจริงๆไม่ใช่ IA ไปบอกให้ได้ฟังเนี่ยนะครับ ก็คือ ถ้าท่านเป็นเกษตรกรแล้วท่านประกอบอาชีพอิสระด้วย สมมุติว่าท่านทำสองอาชีพทั้งเกษตรกรและอาชีพอิสระถ้าท่านไปรับเงินในส่วนของอาชีพอิสระ 5,000 ในส่วนของเกษตรกรท่านก็จะไม่ได้นะครับอันนี้ก็แฟร์เกมดีไม่งั้นก็รับซ้ำซ้อนถูกไหมครับไม่งั้นก็รับซ้ำซ้อนนะครับขอบพระคุณมากครับยินดีครับผมเป็นสื่อก็ยินดีที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับคุณผู้ชมได้พิจารณานะครับผมก็พูดเช้าทีเย็นทีพูดในคลิปสั้นพูดมันอยู่นั่นน่ะคือจะพูดจนกว่าที่เสียงของคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมันจะสื่อสารไปจนถึงผู้มีอำนาจคือถ้าสื่อหรือผมหรือคุณผู้ชมเนี่ยไม่ช่วยกันพูดไม่ช่วยกันแชร์ไม่ช่วยกันคอมเมนต์ไม่ช่วยกันตีแผ่ออกไปเลยนะครับบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่บนตึกบนอาคารเขาก็ไม่รู้ไงเขาก็คิดกันอยู่ในห้องประชุมของเขามันก็อาจจะไม่เห็นข้อมูลที่รอบด้าน ถูกไหมครับแต่ถ้าเรามาช่วยกันตีแผ่เรามาช่วยกันพูดแบบนี้เสียงมันก็ดังกังวานแล้วมันก็สะท้อนออกไปเรื่อยๆอันนี้เป็นกลุ่มของอาชีพที่ก่อนหน้านี้เคยถูกตัดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่ากลุ่มอาชีพก่อสร้างต่างๆอันนี้เป็นข่าวดีสำหรับพวกท่านนะครับและเมื่อเช้าผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้ติดตามผมหรือเปล่านะครับ ผมทวนย้ำอีกรอบนึงแล้วกันก็คือเมื่อวันพฤหัสเนี่ยนายกตั้งให้คุณประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นประธานกลุ่มที่ดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 คุณประสงค์เนี่ยก็มีกรรมการเป็นปลัดกว่า10กระทรวงนะครับเขาก็ประชุมมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาบอกว่าเงินที่จะใช้เยียวยาทั้งหมดเนี่ยจะได้เงินทั้งหมดเนี่ยนะครับ 550,000 ล้านนะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มอาชีพอิสระกลุ่มที่2ก็คือประกันสังคมมาตรา 33กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มเกษตรกรและล่าสุดมีกลุ่มที่4นะครับกลุ่มที่4เดี๋ยวกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาจะประชุมกันในสัปดาห์หน้าก็คือจะให้เงินหรือไม่นะเขาจะประชุมกันสำหรับคนได้รับผลกระทบ1คนชรา นะ2คนพิการ2คนพิการและ3ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคนไร้ที่อยู่อาศัยอ่ะจำอยู่ก็จำชื่อกลุ่มคนนี้ไม่ได้คนไร้บ้านคนไร้บ้านเห็นไหมคุณผู้ชมครับเอานะนักเรียนนักศึกษาได้ ก่อสร้างได้แล้วนะครับ แต่ต้องอธิบายหลักฐานในวันจันทร์นี้นะผมย้ำนะท่านต้องกรอกหลักฐานในวันจันทร์นี้ว่าท่านได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ และล่าสุดก็มีกลุ่มคนชรากลุ่มคนไร้บ้านแล้วก็กลุ่มคนพิการ นะอันนี้ก็คือกลุ่มใหม่ ที่เพิ่มขึ้นมาจากเสียงของพวกเรานี่แหละผมก็ลูกหลานชาวบ้านคุณผู้ชมครับถ้าผมไม่สู้กับคุณผู้ชมเนี่ยจะให้ผมไปสู้กับใครผมมันเป็นประเภท โทษนะฮะผมเป็นคนประเภทส้นตีนแตกอะนะฮะก็คือเป็นชาวบ้านเดินเท้าเปล่าๆรองเท้าคีบรองเท้าแตะ เหมือนกับคุณผู้ชมนั่นแหละมาจากต่างจังหวัดบ้านอยู่หลังเขานะครับถ้าไม่ให้พูดไม่ให้สู้กับคุณผู้ชมเนี่ยจะให้ผมไปทำกับใครนะฮะก็ฝากแชร์ออกไปหน่อยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้มันมีกลุ่มใหม่ที่รัฐบาลเขาจะพิจารณาในวันที่ 20 นี่แหละ นะก็รีบหน่อยนะครับเพราะวันนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวกลัวว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยหลายคนไม่ได้ดูข่าวไง ก็อาจจะตกตรงนี้ไปนะครับก็กด See First ผมไว้ก็ได้นะครับกดไลค์กดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนกดแจ้งเตือนของผมเนี่ย ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ก็ EasyYukhon นะครับกดเอาไว้ก่อนไม่ใช่ว่าผมจะมาโฆษณาให้มากดอะไรของผมแบบนั้นนะครับผมคิดว่าคือถ้ากดของผมไว้เนี่ยอย่างน้อยๆมันมีข่าวด่วนข่าวที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดไง ถูกไหมฮะเนี่ยอย่างกรณีของคนก่อสร้างเนี่ยมันก็มีประโยชน์ขึ้นมาละนะครับพูดถึงคำว่าต้องแจกทุกคนเนี่ยเมื่อเช้าผมก็พูดให้อีกว่าถ้าจะให้จบเนี่ยนะถ้าจะให้จบเนี่ยต้องแจกหมดทุกคน นะก็ลองดูถ้าเราช่วยกันพูดขนาดนั้นถ้าจะให้จบต้องแจกหมดทุกคนเพราะอะไร เพราะผมไปดูตัวเลขมาละตัวเลขเนี่ยเขามีเงินอยู่ 550,000 ล้านถ้าสมมติว่าแจกคนละ 5,000 นะ3 เดือน 5,000 3 เดือนหรือถ้าเป็นเกษตรกรครอบครัว 5,000 3 เดือนเนี่ยนะครับ คือถ้าไปดูเงิน 550,000 ล้านถ้ามีจริงนะ ถ้ากู้มาจริงนะแล้วก็มีเงินจริงนะผมว่ามีโอกาสจ่ายได้ครบครับเพราะว่า 550,000 ล้านเนี่ยมันจ่ายได้เยอะนะครับ นะ ก็คุณผู้ชมว่างๆก็ลองผมมีเครื่องคิดเลขเนี่ยผมกดให้ดูนะรอฟังผมนะ ผมมีเครื่องคิดเลขเนี่ยผมกดให้ดูนะฮะ 5,000 เนี่ย 5,000 ใช่ไหม 5,000 3 เดือนก็ 15,000 ถูกไหม 15,000 เรามีตัง 550,000 ล้าน หาร 15,000 เราจ่ายได้ประมาณ36 ล้านคน เยอะเยอะไหมล่ะ กลุ่มเกษตรกรไม่นับเป็นคนด้วยนะนับเป็นครอบครัวเห็นไหมครับเราจ่ายได้ประมาณ36เกือบ36ถึง40 ล้านคน จากเดิมที่บอกว่าเริ่มต้นจะจ่ายได้3 ล้านถูกไหมครับ3 ล้านคนขยับมา9 ล้านแต่เอาละก็ต้องไปรวมกลุ่มประกันสังคมมาตรา33ด้วยแล้วก็ไปรวมกลุ่มครอบครัวด้วยนะครับแต่เอางี้เดี๋ยวผมพูดแล้วคุณผู้ชมอาจจะงง ผมให้แบบนี้แล้วกันถ้ามีเงิน 550,000 ล้านจริงนะครับมันจ่ายได้เยอะมากนะครับ มันจ่ายได้เยอะมากเพราะตอนแรกเนี่ยอย่างอาชีพอิสระตั้งไว้ 45,000 ล้านเกษตรกรก็อาจจะใกล้เคียงกันประมาณ 4-5 หมื่นล้านแต่ตอนนี้มันลามไปไกลละ มันลามไปไกลละถ้ามีเงิน 550,000 ล้านนะและอันที่60 ล้าน ไม่ใช่หรอกครับถ้ามีเงิน 550,000 ล้านจ่ายคนละ 15,000 นะครับไม่ได้60 ล้านคนหรอกครับนะคือ และตอนนี้เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ช็อต2ซ้อนให้อีกก็คือจะไปกู้ธกส.หรือจะไปกู้ออมสินก็ว่ากันไปแต่กู้นี่ก็มันก็ไม่ดีเท่ากับของฟรีนะครับเพราะกู้เนี่ยต่อให้ดอกเดือนละ10 บาทนะต่อให้ดอกเดือนละ10 บาทสำหรับกู้10,000เนี่ยนะครับ การเป็นหนี้มันก็ไม่ดีอยู่ดีถ้าว่ากันตามตรงนะครับถ้ามาช่วยกันแบบได้ฟรีตรงๆเนี่ยก็น่าจะดีมากกว่านั้น นะ ใช่ครับเกษตรกรเนี่ยที่พูดกันนะเขาน่าจะให้เป็นครอบครัว ให้หนึ่งหลังอ่ะนะให้เป็นครอบครัวไม่ได้ให้เป็นรายบุคคล นะเพราะบ้านหนึ่งอาจจะทำอาชีพเกษตรกรช่วยกันน่ะ4 คนถ้าบ้านหนึ่งทำเกษตรกร4 คนเราให้ทุกคนได้ 20,000 3 เดือน 60,000เนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเยอะไปนะอาจจะเยอะไปก็ให้เป็นหลังแบบนั้นเป็นต้นนะครับสรุปให้1 เดือนหรือ3 เดือนครับ3 เดือนครับ3 เดือนวันก่อนนายกพูดแล้วมันอาจจะ พูดให้เข้าใจคลาดเคลื่อน นะ พูดอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนส่วนคนที่ประกอบอาชีพอิสระฟังผมดีๆนะที่อยู่ในสถานะ1รอตรวจสอบ2รอเปลี่ยนสถานะ3รอตรวจข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้ท่านต้องรอเลย มีโอกาสได้สูงนะครับถ้าท่านเป็นคนที่ประกอบอาชีพและได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จริงๆมีโอกาสได้สูง โอเคนะโอเคนะ เนี่ยก็ อย่างน้อยๆก็ดีขึ้นนะครับผมก็รีบว่ามีข่าวด่วนไงผมก็รีบแจ้งให้ได้รับทราบ นะ ผมก็มารีบแจ้งให้ได้รับทราบก็ไม่ได้คิดว่ามันมีประโยชน์ไงผมเข้าใจคนที่เขารออ่ะ คุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันเข้าใจว่าเฮ้ยรอติดตามข่าวอยู่ว่าเอ้สรุปแล้วความคืบหน้าไปถึงขนาดไหนแล้ว ก่อสร้างท่านมีโอกาสแล้วนะครับ วันที่20 เมษายนตั้งแต่ 6 โมงเช้าท่านไปยื่นทบทวนสิทธิ์หรือว่ายื่นอุทธรณ์เสียนะแล้วก็อธิบายเหตุผลที่มาที่ไปให้ชัดท่านก็มีโอกาสได้รับเงิน 5,000 เช่นเดียวกันนะฮะเช่นเดียวกัน อ่ะก็มาทักทายกันยามเย็นจะค่ำแล้วมั้งครับเนี่ย 6:41 น.นะยินดีอย่างยิ่งครับได้ทำอาชีพสื่อ แบบสื่อของชาวบ้านจริงๆเป็นกระบอกเสียงของชาวบ้าน ได้ทั้งพูดนำเสนอกดดันไปถึง กระทรวงการคลังไปถึงรัฐบาล ผมทำอาชีพแบบนี้แล้วมันก็รู้สึกว่า เราก็ดีใจ เราก็ดีใจว่าไอ้สิ่งที่เราช่วยกันพูดเนี่ย ช่วยกันแชร์ออกไปช่วยกันกดติดตามช่วยกันแจ้งข่าวสารไปเนี่ยนะครับมันทำให้เขาฟังนะ เขาฟัง นะคือจะพูดหน้าด้านๆแบบ คนอื่นก็ไม่สนใจจะพูดกันเรื่องของก่อสร้างเนี่ย เราก็บอกว่า <coughs> เฮ้ยก็ต้องพูดโครมโครมโครมเนี่ยพูดทั้งช่อง GMM 25 ตอนเช้าก็ไปดูกันหน่อยละกันจันทร์ถึงศุกร์ 6 โมงเช้าถึง 7 โมงเช้าก็พูดมาอยู่นั่นแหละ ว่าก่อสร้างก็ต้องได้จริงๆมันก็ทุกอาชีพแหละที่ต้องได้รัฐบาลก็รับฟังหน่อยละกันนะฮะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเขาฟังครับอย่างที่ผมบอกอะนะ นี่คือความภาคภูมิใจของผมครับการเป็นสื่อของชาวบ้าน ทำงานยืนหยัดแบบนี้ ก็มีคนว่าก็มีคนด่าก็พอสมควรนะครับแต่ก็ทำลายความมุ่งมั่นที่ผมมีเนี่ยไม่ได้ นะครับเกิดมาทั้งชีวิตหนึ่งนะครับ ก็ขอให้มันได้ทำอะไรที่มันภาคภูมิใจไม่ได้เป็นเรื่องเงินทองไม่เรื่องเป็นเรื่องของค่าจ้างค่าตัวอย่างเดียวนะภาคภูมิใจครับแล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆที่ร่วมกันติดตามเอานะผมบอกไปแล้วนะอาชีพก่อสร้างนักเรียนนักศึกษา ผู้สูงอายุ คนพิการแล้วก็คนไร้บ้าน นะผมแจ้งหมดแล้ว ยินดีครับที่ได้เป็นสื่อของชาวบ้านแบบนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วถ้ามีเหตุการณ์ด่วนเนี่ยผมจะรีบแจ้งทันทีเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็กดแจ้งเตือนไว้แล้วกันสวัสดีครับ